เขาเจ้าโสกันอยู่โรงพยาบาล เขาเจ้าอยากมาหาพะนอ
ซุ่มแพทย์ไหม เขาจะว่าถืออันซื้อเบ
จ้า
มือเลอะแล้ว
ิ ดบ้านเขาจะว่าอยากเห็นหน้าคนหน่อยเด้ว่าซั่น
คนน้อยคนกาฬสินธุ์คนห้วยเม็กไม่ว่าบอกเลขว่า
นะคะ มาหาน้องคอปเตอร์เด้อพี่น้องงวดที่ผ่านมาน้องคอปเตอร์เพิ่นบอก มันมี755กับ455แล้วก็เพิ่นก็จิ้มทะเบียนรถทะเบียนรถเป็น27 2757นะคะ2757ทะเบียนรถแต่ว่าโตเพิ่นบอกจริงๆมี755กับ455นะคะ แต่ว่าเพิ่นบอกเพิ่นจิ้มทะเบียนรถเป็น2757นะคะ FC เพิ่นก็ไปหมุนอยู่ในนี่นะคะ เพิ่นตัดหน้าตัดหลังเพิ่นก็ได้77ก็เลยฝากคานมมาให้คนน้อยนะคะคานมเปรี้ยวมาให้น้องคอปเตอร์ คุณเบญจาพร500นะคะ คุณสุนันท สุนัท บุญสม
ไหน
ดำ
คุณสุนันท์บุญสมฝากมา500เป็นเงิน1,000 บาทนะคะถึงมือแล้วเด้
มือดำ อาจิมไหม อาจิมจิมจิมมาอาจิม
ขอให้มันหมานเด้อค่ะ
อ
เด้อแก้มือใหม่อีก
เดี๋ยวก็เดี๋ยว
เพิ่นอวยพรให้
เขาบ่ลืมตัวเก่าให้ FC ได้หลายๆเด้องวดหน้า
ไม่ได้ลูกขี้แตกลูก ขี้แตก
ให้มันเพิ่นบอกเราบ่อาเพิ่นบอกเราบ่
มันหมาน เพิ่นเว้าแต่ตัวเก่า
เพิ่นเว้าว่าจังใด
จี55ถามว่าสิไปลาวบ่เฮือ
เพิ่นว่า
ไปรัฐบาลไทยบ่ ครับผมว่าซั่น
บอก455
เขาบ่ลืมตัวเก่า ถ้าฮอดมือแท้ๆนั่นก็สิ ปล่อยให้ FC คือเก่านั่นล่ะ
บอกเป็นตัว455คือได้ยินข่าวว่าอาเพี้ยนฝันบ่คะ
แม่น
ฝันว่าจังใด
อันฝันเอาเลขไปเสี่ยงเอาเลขหลานไปเสี่ยงก็เลยฝันเห็นรถสองคันรถหกล้อกับรถอันมอไซค์
รถหกล้ออยู่บ้านใด
คนหลายหลายรถอยู่เฮียน
จ้า
ทะเบียนรถกับ809757มอไซค์กับ2757มันเลยเข้ากับเลขน้อง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทะเบียนรถหกล้อทะเบียนรถเต็มเต็มเป็นเลขหยังก่อ
80
80อีหยังอีก
9757
97
9757
9757อันนี้รถทะเบียนรถหกล้อเนาะ อันนี้รถ หกล้อ เรามอเตอร์ไซค์กับฟันแก้วบ่
มอไซค์รถหกล้อนั่นคนยางน้ำกลนหลายหลาย ว่าสิพากันไป อีหยังล่ะว่าเขาเจ้าขึ้นน้ำเลยว่าเอาใส่จ่อยคือบ่มาบ่อันเสียวรถมันว่าซั่น
มอไซค์
บัดนี้มอไซค์บัดก็คันนี้แล้ว
มอไซค์เป็นทะเบียนหยังฮึ
2757
2757
2757เอ้ามันคือตรงกันวะ
เอาก็ยังว่ามันตรงกันมัน <laughs> มันออกแล้วมันมาฝันน้ำกลนอีก
บ่ได้หาจิตนะหาจิต
ห่วย ตรงกันก็เลขต้นไม้เลยเด้นี่บ่แน่เด
เลขต้นให้ม่ไหมไปหาก็ชัดเจนชัดเจนเลยหาจิต
อ อ้อ
งวดก่อนให้หาหนึ่งหา
เฮ้ยพ่อบ้านเธอเลขปิวลงมากระดาษอันนึง57อันนึง75เธอปล่อยตองวดก็ตัวเดียวกันดิล่ะ
อืม เพราะว่าตัวแดงตัวแดงจึงครึ่งเลยนะวะ
เอ้ย บ่หนีจากกันเลย
นี่แน่มันต้องมาล่ะบ่หนึ่งกับบนอันหนึ่งกับล่างอันนี้เลขรถมอไซค์
แม่น
ก็เลยว่าอั่นโอ้ยเตียน จังว่าอั่นไล่ไปบอกว่าบ่ฟ้าวให้มาว่าอยากให้เสี่ยงเบิ่งเรามื้อสุดท้ายกันสามมื้อสุดท้ายนั่นเพราะว่ามันถ้าขอมันสิได้อยู่มื้อนั้น
เพราะว่า FC เพิ่นฝากเงินมา น่านเอามาให้ย่านเพิ่นว่างุบยิบนะ
บ่อยากถือไว้ อืม
นางอันนี้ว่าบ่ต้องถือไว้เงินตายเบี้ยเอาไปเพิ่นว่าซั่น
บ่ต้องถือไว้เงินใต้เบื่อเฝ้าไปให้เพิ่นหนูวะ
กล้าสู้ให้เพิ่นถือ
ว่าเฮาพาอั่น
อืม
เฮาจังพากันไปวัดซะเกินเนาะ มื้อนั้นถ้ามันกลางคืนมาถ้าได้ฝันดีอีก จังบอกเพิ่นใหม่จังบอกเพิ่น
สิบ่ตัดให้เด้อพี่น้อง FC พิจารณานะคะน้องเพิ่นบอกเป็นโตคือ455เพิ่นบอกรัฐบาลไทยนะคะบ่แม่นลาวเพิ่นว่า455เพ่นฝันเกี่ยวกับรถหกล้อถ้าเป็นทะเบียนเต็มๆ809757แล้วก็เลขมอไซค์2757เลขอยู่ในนี่ตรงกัน57เด้อพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะบอกให้นนทิยามาตามก็มาตามแล้วนะคะ
ไข่ ไข่ ยา ยา
มาตามให้แล้วนะคะเพิ่นบอกว่าใกล้ๆมือก็จังมาใหม่เพิ่นก็อยากให้เสี่ยงเบิ่งก่อนให้มั่นใจนะคะจังจะบ่ได้ลงทุนหลายโตนะคะ
เอามานั่งพี่เออนั่งลง นั่งลงบ่เบิ่งยาบ่เบิ่งยานี่นี่ นี่ยาบักลาอยู่นี่ นี่ไผนี่ ผู้ใด ผู้ใด
เดี๋ยวนี้ได้นอนดีว่าบ่มีคนมากวนเราบ่
ถือบ่ ออกบ่
จังว่ากระถามมือเขาไปทางใดกระถามมือเขา
จ้าคนเนาะ
น้องได้ตัวใดได้ตัว
คนมักเลขเนาะ
ใดงวดนี่อยู่หั่นน่ะกระถามคือเขาผู้ใดก็ได้
คนถามก็บ่ว่าเพิ่นดอกเนาะเพิ่นก็อยากถูกคือกันเนาะบ่ว่าไผดอก
แม่น
ถ้าเจ้าก็อยากได้
อยากได้คือกันน่ะเนาะ
บอกอีกไปรอบนี้บอกไปว่าแบบ
อันผู้นี้ก็ได้นำ
จ้า
เพิ่นก็
ผู้เพิ่นซื้อเป็น
เอาเงินมาให้ซื้อขนมมาให้
บ่ยอมดอกซื้อคือเก่าหั่นเนาะ
จ้า
นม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 ลงทุนมาหลายแล้ว
ซุ่มมักเลข
เออ
มักเลขคนมัก
ลืมแม่
มักเลขเอาคือเก่า
เลขยังได้คือเก่าคือเก่าลูกเอาลูกไปลูกไป
ซื้อหมดแต่ว่าลืมรถมอไซค์ได้จังใดมอไซค์
นั่นรองเท้ารองเท้า
ย่ามเขา
27
อยู่
ย่ามบ่เขา
2757แม่เลขออกแล้วแม่เลขน้องกับโตถืออยู่เด้แต่ว่าเฮาซื้อบ่เบิด
เลขอันตัดเลนสามกลับแหม่
สวย
มาพี่ได้แล้ว
เลนสามกลับ เลนแต่เลขสามตัวอย่างเดียวแหม่
มาพี่มาพี่
ถ้าแม่นออกมาตัวนี้ติ
ได้หลายเยอะแต่มันมีหามาดิเนี่ย
โอ้ยได้เบิดเฮียนเลยได้บ่หน่อยเลยวันต่อ
ก็มีแต่ตัดสามกลับบ่ได้โตดิ
ๆอืม
อันนี่แม่บ่
ตัดสามกลับเอาตรงๆเลย
ตัดสองตัวแหม่
ตรง
เออ
อัน757นั่นแหม่
อ๋อบ่ตัดสองตัว
แม่นผู้นั้นบ่ตัดอยู่ตัดเลยได้50
คือกัน
บาท
หนูก็757หนูก็ซื้อแต่ว่าสองตัวหนูบ่ได้ซื้อ
อันเลยว่าแม
บ่ทันจ่ายเงินได้ลูก
่เตอเฮ็ดจังไดล่ะ อากระเบิดระบาดนี่ทุ่มคักทุ่มแน่ไหล มืดเงียนเบิดซ่านเบิดตลอด
เอาไหมเอาไหมเพิ่นสิไปนอนแล้วพี่น้อง
อันบัดนี้ยามมื้อแลงพ่อ ไปซื้อน้ำมันมาใส่รถหยังแล้วมานั่งเล่นกินข้าวเรียบร้อยเพิ่นก็นั่งเล่นของเล่นเพิ่นเล่นไปเล่นมา89 89
ขึ้นดูขึ้นดู
ก็เลยได้ขึ้นคืน
ไปกินทั้งมือไป
โอ้เลยไปซื้อเหล้าบ่
แม่นก็เลยออกคืนนั่นออก2 ทุ่มครึ่ง
มาแล้ว
โอ้ดีให้เนาะ
นี่ว่าโอ้ยใครอยู่เป็นจังบุญอยู่ได้มา
คือได้ยินว่ามื้อเลขออกกดดันขนาดบ่
แม่น สั่น
คนเต็มเดินบ้านคนวะ
บ่น้องเขาน่ะแม่
จน แม่นจนสั่นวืดๆๆจังซี่
เอา ปานว่าเขาส่งเลยบ่
ตั้งนั่งรุ่นเลขมันออกกับรุ่นก้อนเลย
แม่นคือจังมีคนมาเทียมนี่แหม
เอา เลขออกแล้วหรือเลขบ่ทันออกตอนเพิ่นสั่น
เล ขกำลังมา ประกาศรางวัล
อืม
พอประกาศรางวัลที่แรกเขาก็นั่งเบิ่งดีๆเขาก็นอน อารมณ์เขาดีค่ะคือหยังนี่เขาเล่นอารมณ์ดีคืองวด700นั่น
จ้า จ้า
เขาเล่นไปพ่อสิอ่านรางวัลเขาสิเว้าไปก่อนเลยอันนี้เขาก็ลุกขึ้นกระโดด จนว่าได้ถ่ายคลิปไว้
อืม
อ้าวแม่มันสิเขาบ่มันก็กระโดดป้าดดีใจคักดีใจแน่แท้
ขนาดเลขบ่ทันออก
แม่นดีใจคักไรเว้าก่อนเขาแม่
ไปเว้าว่าหยัง
755 455
ก็เว้าจังซั่น
แม่น
บัดนี้เลขออกมาบ่เข้าบัดนี้
เลขออกมาบ่เขาเครียดให้
อ้าว
บัดนี้ก็เลยว่าบ่ถูกเอาไหมนับซื้อคือเก่าซื้ออีกคือเก่าบ่ยอมมันดอกก็เลยวาจั่งซี้โฮเกะโฮเกะ
พ่อปานคนใหญ่เลยเนาะ
เบิ่งเป่า
ก็เลยว่าเอาลาวเนาะแก้มือ
อ๋อ
อืม
มันเลยไปออกลาว
ก็เลยออกลาวอีกเลย
ป้าดเลขออกมาเลขบ่เข้าให้อีก
ให้
พ่อปานคนโตเลยเนาะ
บ่แม่นคือจังมีคนมาเทียมนี่แหม
เอา
ให้เต้นสะบันบุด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 
เอา
ก็ยังว่าเอาบ่เคยเห็นจักเที่ยก็เลยว่าโอ๊ยงวดหน้าบ่ต้องเอา
โอ้เพิ่นเว้าไปก่อนว่า755 455เพิ่นเว้าอยากให้กองสลากเว้านำเพิ่นแล้วเขาบ่เว้านำเพิ่น
แม่น แม่น แม่น
เพิ่นเลยให้
แม่น
แม่มึงนี่
<laughs> ก็ยังว่าบ่เคยเห็นงวดนี้จังได๋โอ๊ย
พี่น้อง คนอิหยังบนธรรมดาผู้เฒ่ามาเกิดเนาะ สรุปงวดนี้เพิ่นก็เว้าคือเก่า455ย้ำแต่455มันบ่
แม่นงวดนี้
755บ่ได้เว้า
บ่เว้าเลยงวดนี้
มีแต่455นะคะ
เว้าแต่455อย่างเดียว
ข้างล่างนี่เป็นความฝันของอาเพ่นเพิ่นฝันเกี่ยวรถ6ล้อทะเบียน809757นะคะมีเลขหลายโตเลข6โตเด้อค่ะทะเบียน6ล้อนะคะ
บ่ให้ตัดดอก
แล้วก็ฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์นี่ทะเบียน2757เขาจะบ่ตัดให้อาเพิ่นเสี่ยงดีๆจังสิมากันกองโค้งสุดท้ายจะให้เหลือหางเดียวนะคะจะมาคอยติดตามนำกันว่าโค้งสุดท้ายน้องเพิ่นจะย้ำอยู่หางเดียวคือเก่าบ่นะคะอยากให้มันเหลือน้อยๆ
<laughs> ให้เสี่ยงอีกกัน
FC ตอนนี้ FC บ่มีทุนนะคะเพราะว่าหัวอกเดียวกันนะคะแต่ละคนก็ลงทุนไปหลายก็เข้าใจอยู่นะคะตัวเลขก็มีเขามีรุดบ่ว่ากันนะคะ ให้ FC โชคดีแนวทางของอาเพนกับน้องคอปเตอร์เด้อค่ะ
ให้มันหมานเด้องวดหน้าเสี่ยงได้คักๆก่อน
เพิ่ นสิกินนมนอนนะ
<laughs>
กินนมส่งมันว่า
เทิงส่งเทิงกองไปซื้อมาเป็นกองเทละลังให้
ถ้านมกองเนี่ยเป็นนมเปรี้ยวถ้านม
พอ ให้คิว
อ๋อนมส่งนมให้คิ้ว
แม่นบัน ก็ว่าเลาะฮอดอันสิ้นเดือนนี่ล่ะ
พ่อแม่เขาโทรมาบ่
เพราะว่ามันสิลด
พ่อแม่เขาโทรมา
โทรมา
เอาไว้เอาไว้นุ่มไว้
พออันเมื่อนั้นพ่อเพิ่นอันก็บ่รู้จักดอกได้ยินผู้ป้าเว้าว่า อัน FC เพิ่นมาทายตัว เรียกกัน เตอว่าซั่นก็บอกก็ว่าบอกถูก
จ้า
เลยว่า มื้อนั้นเลขออก มื้อเลขออกเลยว่ามื้อนี้ FC เพิ่นมาบ่ให้เพิ่นมา อันจังสิบอกเพิ่นดอกรอให้ว่าเขาย้ำก่อนเขาสิย้ำตัวใด
จ้าจ้าจ้า
ก็สิโทรไปไล่เพิ่น
อ้าวโค้งสุดท้ายจังสิมาตามอีกเด้อค่ะให้เพิ่นฝันดีๆก่อนให้กองกั้นกองเหลือหน่อยๆนะคะ